อ่ะเปิดแฟลชละ
นี่มันหนีบขึ้นสูงๆเลย
อืมโอเค แล้วก็ตัด
พอแล้ว
ตัดเอียงปะต้องเอียง
ตัด
เออไม่ต้องเอียง
ยาวก่อน
ยาวยาวตรงไปเลยตรงไปเลย
ลงไปเลย
อืม
สอดเข้าไปลึกๆเลย
นี่
คีบไม่ได้
สอดเข้าไปลึกๆเลยมันจะได้อันนั้น
เดี๋ยว
กี้ผมไม่กล้าจับ
เมือกอะไรติดมือเนี่ย
นี่ไง อุ้ย
เฮ้ยกูต้องค่อยๆวะ
ค่อยๆยาวๆไปเลย
ค่อย
หนีบไม่ได้ เดี๋ยวหนีบจะพัง
อืมนี่เหรอ
ไม่ต้อง
อ่ะต่อไป
ๆลิ้น
ดูวิดีโอต่อนะ ดูต่อนะ มันจะมีฟันอีกชุดหนึ่งนะคะ
ปิดปากน้องก่อนปิดปากน้องก่อน
อันนี้ปอดหัวใจหนึ่งสองสาม
คีบออกมาไหม
นี่ตับ แล้วก็อะไรวะ
กระเพาะ
กระเพาะ
แล้วก็หลอดอาหารยกตับ
เอา
นี่นี่นี่
หลอดอาหารอยู่ตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว เย่เย่
ก็
ลำไส้เล็กตอนต้น แล้วก็ลำไส้เล็ก แล้วแล้วก็ลำไส้ใหญ่
อืม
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 เห็นไหมนะไม่เห็นนะ
น้ำดี
น้ำดีสองสองเส้น
ไม่ไม่ไอตรง
ไส้ตรงอยู่นี่
ไอ้ไอ้นี้ปะที่มัน
อยู่นี่
เลื่อนมา
นี่นี่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว